เอาละฮะ <laughs> ก็สวัสดีน้องๆช่อง Teacher Great ทุกคนเลยนะครับนะเป็นไงช่วงที่ผ่านมาคิดถึงพี่กันบ้างหรือเปล่าเนี่ย เออ พี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าพี่เนี่ยคิดถึงพวกเรานะฮะทุกวันทุกเวลาจริงๆนะครับ น้องบอกไม่เชื่อพี่ โอ้โหพี่นี่หายไปนานเลยนะฮะ โอ้ก็ต้องพูดตามความจริงอะน้องว่าช่วงพี่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็งานสอนก็หนักมากนะครับ รวมถึงงานเบื้องหลังด้วย แต่ว่าพอ Covid สิบเก้า เข้ามาเนี่ยได้ไปเวลาสักพักหนึ่งจนกระทั่งมันอยู่ในภาวะ ฉุกเฉินนะครับ แล้วต้องกักตัวอยู่บ้าน พอต้องอยู่บ้านไปเวลานานๆเนี่ยความคิดถึงที่พี่มีให้พวกเรามันก็เอ่อล้นเกินปริมาณงานนะครับ จนกระทั่งต้องมาอัดเป็น Podcast ให้กับพวกเราในที่นี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ตั้งชื่อ Podcast ง่ายๆครับ มาแบบเฉพาะกิจนะครับว่าเป็น Covid the Series แต่ถามว่าทำไมถึงอัดเป็น Podcast นะครับคือความจริงเนี่ยมันก็ที่มานะครับมันก็มาจากเมื่อคืนเนี่ยพี่ก็ได้ไลฟ์ ไอ จี ไปใน ไอ จี พี่อะเนาะ แอท พี่เกรท ออนดีมานด์ นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็มีน้องที่ถามพี่มาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยพอมัน Covid สิบเก้า เนาะแล้วมันต้องอยู่บ้านเนี่ยหลายคนก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมจากการที่ปกติไปเรียนที่สาขา หรือบางคนเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษามหาลัยนะครับ ปกติต้องไปเรียนที่คณะเนี่ยแล้วต้องกลับมานั่งเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับพอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น้องหลายคนเจอก็คือว่าสิ่งยั่วยวนใจเนี่ยมันเยอะและอุปกรณ์ที่ยั่วยวนใจพวกเรามากที่สุดนะครับ ก็เป็นไปตามคาดครับคืออุปกรณ์ที่เรียกว่ามือถือ ซึ่งพี่บอกเลยว่าอันเนี้ยหลายคนเซอร์ไพรส์เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมือถือมันเป็นสิ่งที่ติดตัวกับพวกเราเนี่ยอยู่มานานละ แต่ว่าก่อนหน้านี้พอเราไปเรียนที่สาขาหรือไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ย หลายคนก็ยังมีความสามารถในการที่จะควบคุมไม่เล่นมือถือนะขณะที่เรียนที่สาขาหรือเรียนที่คณะได้ หลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแต่พี่บอกเลยว่าความจริงกันเนี่ยสาเหตุที่น้องเคยควบคุมตัวเองได้นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า social pressure หรือเขาเรียกว่าแรงกดดันจากสังคมรอบๆคือถ้าคนรอบๆเนี่ยเขาไม่เล่นมือถือกันนะครับหรือการที่น้องเล่นมือถือมันจะเป็นการไปรบกวนคนอื่นเขาเนี่ย มันทำให้น้องยังสามารถจะควบคุมตัวเองได้ แต่คราวนี้ครับพอน้องมาอยู่บ้านแล้วไม่มีใครมานั่งอะไรฮะมานั่งด่าน้องถ้าน้องเล่นมือถือแล้วเนี่ย เออมันเลยทำให้พฤติกรรมการเสพติดมือถือของน้องเนี่ยมันเด่นชัดขึ้นมามากเลยนะฮะเวลาที่น้องต้องเรียนที่บ้าน ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเราจะเอาชนะ ความอยากจะเล่นมือถือของเราเนี่ยได้ยังไง ซึ่งพี่บอกเลยนะครับน้องว่าสิ่งที่พี่จะแนะนำต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พี่ก็ใช้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วก็พิสูจแล้วนะครับน้องว่ามันได้ผลทั้งเชิงจิตวิทยาแล้วก็ทั้งเชิงพฤติกรรมนะครับว่าทำยังไงให้เราเนี่ยลดการเล่นมือถือในเวลาที่ต้องการสมาธิได้ ซึ่งพี่บอกเลยนะครับว่าสมมุติฐานที่พี่ใช้เนี่ยเป็นสมมติฐานที่จริงที่สุดนะครับน้องก็คือว่ามนุษย์ที่ไม่ใช่พระหรือไม่ใช่ผู้มีความสามารถอันสูงส่งในการควบคุมจิตใจตัวเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยสมมติฐานของพี่ก็คือไม่มีความสามารถในการเอาชนะความอยากตัวเองได้ แล้วพอเป็นอย่างนี้เนี่ยน้องก็เลยถามพี่ว่าพี่แล้วอย่างนี้หนูจะเอาชนะความอยากนี้ได้ยังไงนะครับพี่ก็บอกเลยว่ามีอยู่สองทางครับทางแรกก็คือว่าน้องก็ต้องสู้กับความอยากนี้และเอาชนะความอยากได้ในแบบที่นักบวชเขาทำกันนะครับ แต่อันนี้พี่บอกเลยว่าพี่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญและก็แนะนำเราไม่ได้น้องอาจจะต้องไปถามพวกนักบวชกันเองว่าทำยังไงถึงเอาชนะความอยากได้นะครับ แต่พี่จะมาแนะนำทางที่สองครับซึ่งเป็นทางที่พี่ใช้แล้วก็หลายคนใช้แล้วมันได้ผลนะครับก็คือว่า แทนที่เราจะไปสู้กับความอยากเนี่ยเราควรจะต้องหลีกเลี่ยงความอยากตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าน้องจะหลีกเลี่ยงความอยากที่จะเล่นมือถือได้แปลว่าน้องต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วความอยากเล่นมือถือเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงต้นตอของมันคืออะไรน้องจะได้หลีกเลี่ยงมันได้นะครับซึ่งการอธิบายตรงนี้เนี่ยพี่ก็หยิบยืมมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะที่พี่ชอบมากๆแล้วก็ใครว่างก็แนะนำให้มาหามาอ่านเอานะฮะคือหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Habit ซึ่งก็มีแปลไทยด้วยนะลองไปเสิร์ชกันดูนะครับเล่มนี้เนี่ยผู้เขียนได้อธิบายไว้ดีมากนะฮะเขาบอกว่า พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าจะมีอยู่แค่สาม step เท่านั้นโดยที่ step ที่หนึ่งเขาจะเรียกว่า trigger หรือแปลไทยว่าตัวกระตุ้น ก่อนจะมีพฤติกรรมได้ต้องมีตัวกระตุ้นซะก่อนนะครับอย่างเช่นมือถือนะฮะตัวกระตุ้นที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยคืออะไรครับ ตึดึง หรืออาจจะเป็นเสียงขึ้นมาหรือแม้กระทั่งตัวไฟกระพริบที่อยู่บนหน้าจอนะครับมันก็เป็นตัวกระตุ้นและหรือที่เรียกว่า trigger ซึ่งไอ้ trigger ตัวนี้แหละนะครับน้องมันจะกระตุ้นให้เราเกิดพฤติกรรมหยิบมือถือขึ้นมาเป็น step ที่สองนั่นเอง อ่าแปลว่าก่อนจะมีพฤติกรรมต้องมี step ที่หนึ่งก่อนคือ trigger หรือตัวกระตุ้นแล้วค่อยมี step ที่สองคือพฤติกรรมจากนั้นครับพอน้องทำพฤติกรรมก็คือน้องเปิดมือถือมาเล่นน้องเปิดไปใน ไลน์ ไปคุยกับเพื่อนน้องเปิดไปใน YouTube ไปดูว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาบ้างนะน้องบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้พี่เกรทก็ไม่ควรกดกดกระดิ่งใช่ไหมเฮ้ยพี่นานๆมาทีเออไม่กลัวเรามากหรอก <laughs> แต่เอาเป็นว่าน้องเล่น เข้าไปในแอปสักแอปหนึ่ง แล้วท้ายที่สุด step ที่สามที่ตามมาก็คือน้องก็จะได้ reward หรือรางวัลตอบแทนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอน้องเข้าไปใน YouTube แล้วน้องกดคลิปดู YouTube แล้วเนี่ย รางวัลตอบแทนของน้องก็คืออาจจะเป็นความสนุก หรือบางคนเข้าไป Netflix รางวัลตอบแทนของน้องก็คืออาจจะเป็นอะไรฮะ ความฟินหลังจากได้ดูสหายผู้กอง โอเคป่ะ ซึ่งพอมันครบ step ที่สามปุ๊บ พอน้องได้ reward ไปปุ๊บ จิตใต้สำนึกของน้องก็เลยอยากที่จะอะไร อยากที่จะทำพฤติกรรมนั้นอีกในภายหลัง อ่า แล้วพอมันมี trigger กลับมาใหม่ มีตัวกระตุ้นกลับมาใหม่ปุ๊บ มันก็วน loop เลยน้อง ก็คือมี trigger เกิดพฤติกรรมได้ reward อยากทำมากอีก พอมี trigger ก็ทำอีก แล้วก็ได้ reward อีก เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าพฤติกรรมการเล่นมือถือของเราเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่น้องวน loop trigger behavior แล้วก็ reward เนี่ย ซ้ำมาเป็นหมื่นๆครั้งแล้วนะครับ แล้วน้องนึกดูดิ ว่าสิ่งที่น้องทำมาเป็นหลายๆหมื่นครั้งแล้วอะน้องคิดว่าน้องจะแก้มันด้วยการไม่อยากมันได้ไหมฮะ โอ้โห มันน่าจะยากมากเลยนะครับ ถ้าน้องไม่ใช่นักบวช แต่คราวนี้คำถามคือแล้วน้องจะหลีกเลี่ยง พฤติกรรมนี้ได้ยังไง ก็ต้องบอกเลยว่าวิธีการหลีกเลี่ยงที่ง่ายที่สุดนะครับ น้องก็คือน้องต้องไม่ให้เจอตัวกระตุ้นหรือ trigger นั่นเอง อ่า ดังนั้นน้องน่าจะพอนึกออกนะครับ ว่าคำแนะนำของพี่ก็คือน้องต้องทำให้มันไม่เกิด trigger นะ หรือตัวกระตุ้นนั่นเองนะครับ เพราะถ้าไม่มีตัวกระตุ้นฟังพี่ให้ดีนะ ถ้ามันไม่มีตัวกระตุ้นเนี่ย มันก็ไม่เกิดพฤติกรรมที่ตามมา แปลว่าวิธีการเอาชนะการเล่นมือถือของน้อง น้องต้องมุ่งไปที่การกำจัด trigger ทิ้งซะ และวิธีการกำจัดที่พี่จะแนะนำนะครับ เป็นวิธีที่ความจริงแล้วเนี่ยพี่ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับ จนกระทั่งถึงวัยทำงานก็ยังใช้อยู่เลย และสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันเนาะ ก็คือ ปิด เสียง ปิด สั่น คว่ำ จอ แล้วก็วางห่างๆ ฟังพี่อีกครั้งนะฮะ ปิด เสียง ปิด สั่น คว่ำ จอ แล้วก็ วางห่างๆ นะ ซึ่งถ้าน้องจับสังเกตได้เนี่ย ที่พี่ทำคืออะไรครับ คือพี่เอาตัวกระตุ้น trigger ออกไปให้หมด อย่างอันแรกคือเสียง แน่นอนพอน้องได้ยินเสียงมือถือเนี่ย มันอัตโนมัติเลยครับ ที่มือของน้องจะต้องไปหยิบมือถือ แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีคนโทรเข้าหรือเปล่า เฮ้ย มี noti แชทขึ้นมาหรือเปล่า นะฮะ อันนี้คือตัวแรกเลย ซึ่งพี่ก็เลยตั้งไว้เลยนะครับ น้องว่ามือถือของพี่จะไม่มีเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียง noti หรือเสียงริงโทนโทรศัพท์ก็ตาม พี่ปิดเงียบ อันนี้คือสิ่งแรกที่พี่ทำ ต่อมาครับสิ่งที่สองก็คือปิดสั่น เพราะต่อให้น้องปิดเสียงแล้วแต่ถ้ามือถือน้องยัง สั่นอยู่เนี่ย ยังไงยังไงน้องก็ต้องหยิบมือถือมาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะ ใช่ไหมแปลว่าการสั่นเนี่ยก็เป็นทริกเกอร์ตัวหนึ่งที่ไม่ต่างจากเสียงเลยครับน้องต้องปิดมันถ้าน้องอยากที่จะเอาชนะมือถือ และต่อมาครับอันที่สามก็คือคว่ำจอถามว่าทำไมต้องคว่ำจอโอ้อันนี้ตอบง่ายมากเลยฮะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามือถือของน้องเนี่ยต่อให้น้องปิดเสียงปิดสั่นแล้วนะแต่มันก็ยังแสดงผลมาได้ไม่ว่าจะเป็นแสดงผลที่หน้าจอโดยตรงหรือไอ้ตรงอะไรฮะไอ้ตรงปุ่มสีอะ เออเรียกถูกวะไอ้ตรงปุ่มสีหรือไอ้ตรงสัญญาณที่มันเป็นจุดเล็กๆที่มันอยู่ข้างๆกล้องหน้าเนี่ยที่มันชอบกระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเนี่ย โอ้โหน้องพี่บอกเลยว่าถ้าน้องเห็นอันนั้นนะ บางทีมันยิ่งกว่าการที่มือถือน้องสั่นอีกอะคือน้องอยากรู้จริงๆว่ามีอะไรจนกระทั่งต้องหยิบมือถือมาเปิดดูอะ แล้วพอเปิดเท่านั้นแหละเป็นไงฮะยาวนะฮะยาวไปเลยหลายนาทีบางคนเป็นชั่วโมงนะฮะ เออแปลว่าสิ่งที่พี่ทำก็คือว่าถ้าปิดสีก็คือปิดสีครับแต่ถ้าปิดสีไม่ได้หรือน้องปิดไม่เป็นน้องก็ต้องคว่ำจอเพื่อจะได้ไม่เห็นสีนั้น และสุดท้ายครับอันที่สี่ที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นก็คือว่าเวลาที่พี่ต้องทำงานหรือถ้าสมัยเรียนก็คือเวลาที่พี่ต้องตั้งใจอ่านหนังสือทำโจทย์เนี่ย พี่จะเอามือถือไปวางห่างๆอย่างบนโต๊ะทำงานพี่เวลานั่งทำงานมือถือจะไม่อยู่บนโต๊ะทำงานพี่อันนี้เป็นกฎเหล็กของพี่เลยพี่จะเอามือถือไปวางไว้ห่างๆอาจจะไปวางบนเตียงนอนอาจจะไปวางบนโต๊ะห่างๆแต่คราวนี้พี่ก็อาจไม่ถึงขั้นเอาไปวางไว้ห้องอื่นนะเพราะว่าสี่ข้อที่พี่บอกไปเนี่ยพี่มีข้อยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือว่า มือถือของพี่มันจะดังก็คือมันจะสั่น ก็ต่อเมื่อมีคนโทรเข้าเท่านั้น ก็คืออะไรครับอย่างเช่นถ้าเจ้านายพี่โทรมา <laughs> อย่างเช่นถ้าพ่อแม่พี่คอไลน์มาอย่างเงี้ยถ้าโทรมาแปลว่าด่วน แต่ถ้าแชทแปลว่าไม่ด่วน ฟังพี่ให้ดีนะถ้าโทรมาแปลว่าด่วนแปลว่าอันเนี้ยน้องต้องให้มือถือน้องดังแล้วเพราะมันด่วนน้องต้องรับสาย โอเคไหมแต่ถ้าแค่แชทเนี่ยแชทแปลว่าอะไรครับ แชทในมุมมองของพี่แปลว่าเดี๋ยวกูค่อยอ่านก็ได้ ถ้าด่วนจริงเอ็งโทรมาเอ็งอย่าแชท นึกออกป่ะ แต่ครั้นี้น้องบอกโหพี่ถ้าเพื่อนหนูอ่ะเขาไม่โทรอ่ะปกติก็แชทเออปกติก็แชทอ่ะแล้วแบบถ้าแชทมาแล้วเราตอบช้าหนูกลัวว่าเพื่อนจะหงุดหงิดพี่หนูกลัวว่าเพื่อนจะน้อยใจว่ะพี่เออพี่บอกตามตรงนะฮะ คือถ้าเพื่อนเรางอนด้วยเหตุผลแค่เนี้ย ว่าถ้าแชทมาแล้วแบบว่าตอบช้า เออแปลว่าเขาไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆนะครับ แต่ถ้ามันมีเรื่องด่วนเนี่ยเราก็บอกเพื่อนเลยว่าถ้ามีด่วนนะโทรมาโทรมาจะรับสายทันทีแต่ถ้าแชทเนี่ยเออตอบนะ แต่เดี๋ยวพอผ่านไปสักพักหนึ่งผ่านไปสองชั่วโมงหลังจากที่ตั้งใจเรียนแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยตอบ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะทำให้น้องเนี่ยกำจัด trigger ที่จะทำให้น้องอยากจะเล่นมือถือในเวลาที่น้องต้องการใช้สมาธิอย่างจริงจัง โอเคนะดังนั้นจำไว้นะสี่ข้อนะปิดเสียงปิดสั่นคว่ำจอวางห่างๆและน้องสวดเหมือนสวดนะโมเลยฮะสวดสามจบนะฮะปิดเสียงปิดสั่นคว่ำจอวางห่างๆทุติยมปิปิดเสียงปิดสั่นคว่ำจอวางห่างตติยมปิปิดเสียงปิดสั่นคว่ำจอวางห่างๆนะและถ้าน้องทำตามนี้นะครับมันจะเป็นการกำจัด trigger ของน้องและพอน้องกำจัด trigger แล้ว behavior ในการเล่นมือถือของน้องพี่เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามันจะลดลง อาจจะไม่ได้หายหมดในทันพลันนะฮะแต่ว่าพี่เชื่อเหลือเกินว่ามันจะลดลงอย่างมากและมันจะทำให้น้องมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่า episode แรกอันนี้น่าจะพอทำให้น้องเห็นภาพว่าจะทำยังไงให้น้องสามารถเรียนที่บ้านแล้วก็ยังสามารถ โฟกัสกับมันได้ไม่แพ้กับการไปเรียนที่สาขาหรือไปเรียนที่คณะสำหรับน้องๆมหาลัยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็คงจะมาเรื่อยๆนะครับพอเป็น Podcast เนี่ยความสะดวกในการอัดของพี่มันก็มากขึ้นคงจะมาบ่อยๆขึ้นนะครับสัญญาแล้วกันแล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้หลายๆคนได้ฟังด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้พี่มากเลยนะ และสุดท้ายนี้นะครับหลังจากที่น้องเรียนออนไลน์วันนี้เสร็จที่บ้านแล้วหรืออ่านหนังสือทำโจทย์เสร็จแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะอะไรครับ แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะเจอกัน episode หน้านะครับพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะเอาชนะ Netflix หรือว่า YouTube ยังไงได้นะครับในช่วงเวลาแบบนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนใน episode ถัดไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ